สวัสดีครับ Jackiejackrin ครับ
ค่ะ
วันนี้แจ็คกี้มาร่วมงานโซตี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้เมื่อกี้เพิ่งโดนคุมไป
วันนี้ก็คึกคืนมากคนเยอะมากๆจริงๆแล้วก็เห็นแบบว่าศิลปินหน้าใหม่แบบเยอะมากๆแบบ
และเราอยู่ที่
มาแบบ คือวันนี้คือน่าจะครบหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าแบบ
ความน่ารัก นะคะ ใช่อย่างที่แล้วค่ะคุณผู้
คือมากันแน่นมากครับ
แล้ววันนี้แจ็คกี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าวันนี้เรามีโชว์อะไรไหมเอ่ย
ชมค่ะตอนนี้เรียกได้ว่า ศิลปินของเรานะคะก็ได้ทยอยเข้าไปในฮอลล์แล้วนะคะ
วันนี้ มาเชียร์ใครเป็นพิเศษบอกได้หรือเปล่า
ครบกันแล้วนะคะแต่ว่าแฟนๆ
ได้ ได้สิ
มาเชียร์พี่ปอร์เช่ครับ
อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะเพราะว่าเรายังมีโชว์จากศิลปินจากหลากหลาย
เฮ้ย วันนี้พี่โมเช่มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
บอกได้หรือเปล่า
ค่ายนะคะและช่วงการประกาศ
ได้พอออนที่หลัง
อ๋อ
รางวัลของแต่ละสาขา
วันนี้พี่ปอร์เช่มีโชว์
เรามารอลุ้นกันนะคะว่าศิลปิน
บนเวทีก็เลยแบบ เออมาเชียร์
ให้กำลังใจพี่เช่เลย
ท่านไหนจะได้รับ
ใช่เป็นเป็น
ใช่ไหม
รางวัลอะไรกันบ้างนะคะ
unit สี่คน
งั้นวันนี้นะคะ
หน้าร้อน
ขออนุญาตโยนไม้ต่อให้กับพิธีกรหลักนะคะพี่
เราเราเราได้มีการทำ challenge อันนี้ไปบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้ทำ challenge นี้เลยใช่แต่ว่าก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพา
อ๋องและพี่ นะคะตอนนี้พี่ทั้งสองคนรออยู่ บนเวทีงานนี้ดีนะ
ให้พี่เช่พาไปทำ
แล้วเนี่ยแจ็คกี้ก็มีเพลงของแจ็คกี้ด้วยเนาะ
คะ คุณขอตัวลาไปก่อน
ใช่ครับ ล่าสุดมีปล่อยเพลงไปชื่อว่ารักเอยครับผมเป็น Special Track ที่เอ่อปล่อยมา คั่นระหว่างที่จะทำเอ่อตัว อี พี ที่สองครับผมก็เป็นเพลงเพลงรักเพลงแบบฟังสบายๆฟังได้เรื่อยๆครับผมปล่อยมาช่วงเดือนกุมภาเดือนวันวาเลนไทน์ก็เดือนแห่งความรักก็ยังไงก็ฝากไปลองฟังกันได้นะครับ
เพลงมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่า
มอบให้ทุกๆคนมอบให้แฟนๆทุกคนมอบให้พี่ด้วยมอบให้พี่ด้วยครับผมยังไงก็ไปฟังกันได้นะครับ
แล้วล่าสุดเพิ่งไปเป็น guest ให้พีพีมาเป็นไงบ้างคะบรรยากาศตอนนั้น
สนุกมากเป็นอะไรที่วุ่นวายมากแต่ว่าทุกคนก็พร้อมใจกันวุ่นวายด้วยอะไรเงี้ยก็คือมันยากมากกว่าจะได้มารวมตัวกันเนาะเพราะว่ามันไหนจะเรื่องคิวที่แบบทั้งเก้าคนรวมกับพีพีอีกอะไรเงี้ยที่แบบเราต้องหาคิว มาซ้อมให้พร้อมกันให้ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ว่าจะเป็นซ้อมเต้นซ้อมกับวงหรือว่าจะต้องไป run through อะไรเงี้ยทุกอย่างมันแบบยากไปหมดแต่ว่า ทุกคนก็พร้อมใจกันที่จะแบบ เออมาซ้อมทีหนึ่งเราต้องตั้งใจเราต้องทำให้ได้
แต่มันเซอร์ไพรส์มากเลยนะเพราะว่ามันเงียบมากเลยเก็บ
เซอร์ไพรส์มาก
ได้ยังไง
จริงๆก็ไม่เงียบหรอกครับผมมันก็มีคนแอบว่าแอบสปง spoil อะไรออกไปอยู่ใช่
นะ
เยอะแยะไปหมด <chuckles> ใช่แต่ก็สนุกดีครับผม
แล้วถือเป็นวันพิเศษด้วยถูกไหมมันหลายๆอย่าง
เป็นวันพิเศษมากๆเพราะว่าเหมือน Day ทู ของคอนเสิร์ตพีอะครับเขาเป็นวันที่เก้ามีนาคมเป็นวันครบรอบ Nine by Nine พอดีหกปี ก็ ดีใจมากๆที่ได้กลับไปยืนที่ Impact อีกครั้งในในวันนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณทางพีพีแล้วก็พี่เบลมากๆที่ชวน Nine by Nine ไปเป็น guest ครับผม แจ็คกี้คิดว่าแบบ Nine by Nine ทุกคนแบบดีใจมากๆแล้วก็รวมถึง Nine ทุกๆคนด้วย
แล้วเราจะมีโอกาสอีกไหมหมายถึงว่าโอกาสพิเศษแบบนี้เราจะมีโอกาสหรือว่า
อันนี้พี่ถามผมไม่ได้
เรา ทำไม
อันนี้คุณถามผมไม่ได้เพราะว่าผมไม่รู้โอกาสพิเศษอาจจะมีแค่ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบพวก comeback หรือว่ามีพงมีเพลงอะไรเงี้ยเนี่ยต้องรอติดตามอีกทีผมไม่รู้เลยครับผมต้องรออัปเดตจากทางเบื้องบน
แต่มันมันดีมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบว่าแค่แบบแค่เราแค่ปรากฏตัวอย่างเงี้ย เทรนด์ X ขึ้นแบบ
ใช่ดีใจมากๆดีใจที่ทุกคนคิดถึงดีใจที่แฟนๆทุกคนแบบว่าให้การตอบรับที่ดีมากๆอะไรเงี้ยขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าทุกคนยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนอะไรเงี้ยเหมือนกับที่พวกเรายังอยู่ที่แบบว่าเรายังคอยแบบว่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแบบมีผลงานให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วพูดถึง part ที่เราต้องซ้อมกับพีพีอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะคะมันมันยากไหมหรือว่าพี่พีพี
ไม่ยากก็สำหรับผมผมแบบว่าสนุกแล้วก็ enjoy มากๆเป็นกำลังใจให้พีพีในทุก stage เลยเพราะว่าแบบเห็นแล้วว่าเขาแบบเหนื่อยมากแล้วก็แบบว่าตั้งใจทุกๆโชว์จริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าแบบจะเป็นขึ้นสลิงไต่กำแพงไปแบบว่ามีแบบขึ้นไปบนเพชรอะไรเงี้ยแบบมันยากมากจริงๆผมเห็นแบบความตั้งใจความพยายามของเขามากก็รู้สึกอยากเป็นกำลังใจให้ในทุกๆก้าว
แล้ว part ที่เป็นโชว์ระหว่างแจ็คกี้แล้วก็พีพีเนาะแล้วก็มีพี่เติร์ดใช่ไหม
ครับ
อันนี้ทำไมถึงเราเราถึงเลือกเป็นโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง
Oh my god อะครับ
ใช่
เอ่อก็จริงๆเป็นทางฝั่งที่ฝั่งพีพีเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงอยากจะเห็นมุมน่ารักๆอะไรจาก Trinity หรือเปล่า
แล้วเป็นไงคะน่ารักไหม
ก็ต้องถามคนดูครับผมว่าว่าน่ารักหรือเปล่า
แล้วเราฝืนไหม
ผมไม่ฝืนเลยครับผมเป็นตัวเองสุดๆ
แล้วแล้วมาพูดถึง part ของ Nine by Nine มากกว่าเห็นแบบพี่เจมส์เนาะเขาก็เจ็บแขนอะไรอย่างเงี้ยเป็นในการซ้อมมีปัญหาไหมคะทุลักทุเล
ใช่พี่เจมส์เจ็บแขน การซ้อมไม่ได้มีปัญหามากครับผมก็ต้องมีการเปลี่ยนปรับท่าไปให้มันแบบว่าเข้ากับอาการบาดเจ็บอะเนาะว่าแบบมันจะออกแรงเยอะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็ติดตามดูอาการตลอดนั่นแหละครับตั้งแต่ตั้งแต่พี่เจมส์มาซ้อมเลยว่าแบบเออโอเคหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉีดยาหรือยังหรือว่าแบบไปหาหมอยังมันต้องผ่าตัดไหมอะไรเงี้ย
ระหว่างห่วงแขนพี่เจมส์กับห่วงไม่ได้ทานข้าวฝีมือพี่เจมส์เราห่วงอะไร
ไม่ได้ทานข้าวฝีมือพี่เจมส์มากกว่าพี่เจมส์ไม่โชว์ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้กินข้าวพี่เจมส์นี่เคืองแล้วแต่ว่าล่าสุดเหมือนเขาจะมีนัดไปแบบกินคงกินข้าวอะไรกันเล็กน้อยหรือเปล่า
ใช่ไหม ต้องรอติดตามใช่ไหมคะ
ต้องรอติดตามใช่
แล้วอันนี้ก็คือล่าสุดพี่เจมส์เพิ่งเข้าโรงพยาบาลเนาะเหมือนต้องผ่าตัดอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างได้คุยกันบ้างไหมคะ
ผ่าตัด คุยคุยครับคุยกันทุกคนคุยในกลุ่มแหละว่าแบบเออหายไวๆอะไรเงี้ย
แล้วเป็นเป็นอาการของพี่เจมส์ที่ต้องผ่าเกิดจากอะไร
อะไรนะ
อาการพี่เจมส์ที่จะต้องผ่าตัดเกิดจากอะไร
ถามเจ้าตัวดีกว่าครับอันนี้ใช่น่าจะแบบ accident แหละเอ็นฉีกอะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ใช่ไหมเราปล่อยเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงที่เป็น part การสำหรับ อี พี สองใช่ไหมอี
ใช่ครับ
พี สองเราจะได้จะได้ชมได้ฟังกันเมื่อไหร่
จะได้ฟังคิดว่าน่าช่วง quarter สามคิดว่าน่าจะได้น่าจะได้ฟังกันแล้วเร็วๆนี้แล้วกันอ่ะกำลังอยู่ในช่วง process การเตรียมพร้อมอยู่ ทั้งขึ้นเพลงแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราติดตามอะไรใหม่ๆใน อี พี ที่สองของแจ็คกี้ได้นะครับผมก็แต่เราประกาศชื่อ อี พี ที่สองไปหรือยังยัง โอเค <laughs> งั้นเดี๋ยวรอประกาศชื่อ อี พี ที่สองเร็วๆนี้นะครับผม
แล้วแนว
ฝากด้วย
แล้วแนวจะเป็นแบบยังไงบ้างจะมีอะไร
คิดว่าน่าจะจัดจ้านขึ้นมากกว่า อี พี หนึ่งครับผมแล้วก็มีความสนุกสนานหลากหลายมากกว่า
แล้วอัปเดตเรื่อง fan meet ป่ะเดี๋ยวเราจะมีใช่ไหมแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ช่วงนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะมี fan con ครับผมก็ก่อนก่อนหน้านี้มีประกาศไปว่าแบบจะจัด fan con ชื่อว่า The Sense of Feeling ครับผมก็เป็น fan con ครั้งแรกในชีวิตของแจ็คกี้ที่แจ็คกี้แล้วก็ทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยแบบตั้งใจกันทำมากๆ แล้วก็เราลงทุนทำทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ Creative คิดโชว์คอนเซปต์ทุกอย่าง
ก็คือเท่ากับไตรมาสสองเราก็คือจะได้ fan con แน่ๆแหละใช่ไหม
ได้ได้เห็น fan con แน่ๆครับผมรอติดตามได้เลย แต่ว่าคิดว่าทุกคนจะมีเวลาเตรียมพร้อม แล้วก็น่าจะมีเวลาเก็บเงินอยู่ครับผม
<laughs>
รอติดตามได้เลยว่าจะขายบัตรช่วงไหนรอติดตามทาง Official
แล้วเรามี spoil อะไรเป็นพิเศษไหมแบบแบบอยากแบบให้ทุกคนต้องแบบพลาดไม่ได้แน่ๆงานเนี้ยถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ
พลาดไม่ได้แน่ๆหรอ
อะไร
ก็คิดว่าเป็นโชว์โชว์เดี่ยวของผมครั้งแรกในชีวิตละกันที่แบบว่าเป็นโชว์ full steam ครับผมอยากจะให้ทุกคนติดตาม
นอกจาก part part เอ่อนักร้องผู้บริหารแล้วเนาะพูดถึงเรื่องของงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยพนอก็แบบรายได้ก็ดีมากๆเลย
ใช่ การแสดงล่าสุดพนอก็รายได้ไม่แน่ใจว่าถึงร้อยล้านหรือยัง
ถ้ารวมต่างประเทศด้วยก็ถึงแหละ
ก็ ถ้ารวมต่างประเทศได้อาจจะถึงแล้ว แล้วเราติดตามเหมือนเขาจะบอกว่าจะมีภาคสองด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
แล้วแล้วจะมีเราจะได้เจอน้องแจ็คกี้ในภาคสองด้วยไหม
ตื่นเต้น อันนี้ต้องรอติดตามทาง Five Star เขาประกาศว่าจะเป็นยังไง
และนอกจากหนังแล้วเรามีแบบการแสดงอะไรที่เราจะต้องมีแอบเก็บเอาไว้บ้างหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ถ้ามีการแสดงบ้าง
ไม่มี <laughs> ติดต่อมาด่วนครับผม การแสดงขอให้ไป cast นะครับผม ทักมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมไป cast ทุกบทบาททุกหน้าที่นะครับผม งานรับล้างจานอยู่พื้นก็รับนะครับ ยังไงติดต่อมาได้นะครับผม
แล้วเราแจ็คกี้อยากได้แบบอยากได้บทไหนเป็นพิเศษไหมอยากเล่นบทไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
บทที่อยากเล่นเป็นพิเศษ จริงๆอยากเล่น อยากเล่น หนังซีรีส์ละคร รักๆบ้างรักๆตลกตลกบ้างอยากเป็นพระเอกเท่ๆบ้าง หรือไม่ก็ตลกไปเลยอะไรเงี้ย ก็น่าจะดี
มันไม่เท่ตรงไหนที่ผ่านมา
คือก่อนหน้านี้ มีแต่บทเครียดๆไม่ เอ่อ ไม่เป็นคนคนไม่ดีก็ติดคุกก็เป็นฆาตกร เป็นอะไรแบบเนี้ยซึ่งผม ได้ดูโรคจิตขนาดนั้นเลยเหรอครับ
พี่จีว่าแจ็คกี้เป็นคนดีนะครับ
ผมเป็นคนดีนะครับทุกคนได้โปรด support ผมด้วยครับผมผมเป็นคนดีจริงๆครับ
โอเคเดี๋ยวให้แจ็คกี้ฝากผลงานเลยตั้งแต่แฟนคอนเพลงแล้วก็ ช่องทางติดตามของแจ็คกี้
ได้เลยครับล่าสุดครับผมแจ็คกี้ก็มีปล่อยเพลงไปชื่อว่ารักเอยนะครับผมสามารถฟังได้แล้วทุก streaming platform เลยนะครับแล้วก็สามารถดู เอ็ม วี ได้แล้วทาง channel YouTube Jackiejackrin นะครับก็เดี๋ยว เร็วๆนี้นะครับผมจะมีการประกาศ แฟนคอนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งของแจ็คกี้ชื่อแฟนคอนว่า The Sense of Feeling ยังไงก็ฝากติดตามทาง Official ของ โอ ที เอช Entertainment ด้วยนะครับก็ฝากผลงานต่างๆของแจ็คกี้ในอนาคตแล้วก็ฝากติดตามแจ็คกี้ทุกช่องทางเลยนะครับ ฝากด้วยครับ
ค่ะโอเคค่ะ